สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู ฟัง ฝึกกับครัวหนูกะต๋องกันครับ วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอสูตรการทำขนมเนยกรอบแบบง่ายๆ สามารถทำกินเองได้ ทำขายก็ได้ และรสชาติอร่อย จะมีวิธีการทำอย่างไร มาดูกันเลยครับ เรามาเตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์กันครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งสาลี แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย นมข้นจืด ไข่ไก่ เบกกิ้งโซดา เกลือ กลิ่นนมเนย มาดูวิธีผสมกันเลยครับ วันนี้นะครับวิธีการผสมเราจะใช้เครื่องปั่นเป็นตัวช่วยในการผสมส่วนที่เป็นของเหลวและแป้งเพื่อให้ได้ความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วการทำขนมเนยกรอบจะใช้ตะกร้อตีหรือการผสมโดยการใช้ไม้พายคนหรือตะกร้อคนก็ได้นะครับ แต่วันนี้ครัวหนูกะต๋องนั้นจะทำให้ได้ความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะใช้เครื่องปั่นเพื่อทุ่นแรงครับ เราจะเริ่มตวงแป้งตามสัดส่วนที่กำหนดนะครับ แป้งสาลี เจ็ดสิบ กรัมนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แปดสิบ กรัมครับ
ฉันและเธอได้เจอกัน หากคุณคิดถึงคุณครูที่เคยสั่งสอน
แป้งข้าวโพด สามสิบ กรัม
คุณครูจะเป็นเช่นไร
เราจะแยกส่วนผสมของแป้งเอาไว้ก่อนนะครับ
ไหม รีบมาไวๆนะคุณครูรอพวกเรา
ต่อไปนะครับเราจะทำการผสมส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะครับ เริ่มจากการตอกไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองครับ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ หนึ่งร้อย กรัม เกลือ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา เราจะเติมกลิ่นนมเนยลงไป หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา เบกกิ้งโซดาอีก หนึ่งส่วนสอง ช้อนชาครับ ต่อไปเราจะเริ่มทำการปั่นน้ำไข่และน้ำตาลทรายให้เข้ากันก่อนนะครับ ในการใช้เครื่องปั่นนี้จะช่วยให้น้ำตาลนั้นละเอียดและเข้ากับน้ำไข่มากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเราจะใส่น้ำปูนใสลงไปครับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำเปล่าครับ สองร้อย มิลลิลิตร และเติมนมข้นจืดอีก สองร้อย มิลลิลิตร นะครับ เราจะทำการปั่นส่วนผสมที่เป็นของเหลวนั้นให้เข้ากันโดยละเอียดครับ
เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกัน
หลังจากการปั่นส่วนผสมที่เป็นของเหลวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำไปเทใส่ลงในแป้ง และคนแป้งให้เข้ากัน
เรามาพบกัน ห้าหกสามในนาม
แล้วเราจะนำแป้งมาปั่นอีกครั้งหนึ่ง
เรามาพบกัน
นำไปกรองด้วยตะแกรงกรอง หลังจากนั้นเราจะทำการพักแป้งไว้ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วเราจะทำการหยอดแป้งกันดูครับ ในช่วงที่เรารอแป้งเซตตัวนะครับ เราจะทำการติดเตาไฟเพื่อวอร์มเตาไว้ก่อนเลยครับ ในการติดเตาไฟนั้นนะครับ เราก็จะปรับไฟเป็นไฟกลางนะครับ
คุณคิดถึงวิทยาลัยแห่งนี้
สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็จะมี ถังแป้ง นม เนย เกรียง และผ้าสำหรับเช็ดทำความสะอาดเตานะครับ เมื่อเราวอร์มเตาได้ประมาณ ห้า นาทีแล้วนะครับ เราจะทำการทดสอบการหยอดแป้งเลยครับ เริ่มจากการนำผ้าสะอาดนะครับ เช็ดที่หน้ากระทะให้สะอาดก่อนนะครับ เพื่อเช็ดคราบน้ำมันออกจากกระทะก่อนนะครับ ไม่งั้นแล้วแป้งจะร่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการหยอดโดยใช้การตักเพียงหนึ่งกระบวยนะครับ วันนี้เราใช้กระบวยเบอร์สี่นะครับ กระบวยสี่นิ้ว จะทำการหยอดแค่กระบวยเดียวนะครับ เพื่อให้เกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการใช้เกรียงใหญ่นะครับ ค่อยๆตะล่อมแป้งนะครับ ให้อยู่บนกระทะของเราให้พอดีนะครับ ทำการเกลี่ยแป้งให้แป้งชั้นที่หนึ่งนะครับ เต็มหน้ากระทะก่อนนะครับ
หกสามนี้ลูก ซี ไอ ซี เรามาพบกัน หากคุณคิดถึงเพื่อนคุณที่เคยห่างหาย จะสุขสบายจะรักดีไหมเอ่ย
เมื่อแป้งชั้นที่หนึ่งเต็มหน้ากระทะแล้วนะครับ เราจะทำการปาดแป้ง ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแป้งนั้นจะแห้งทั้งหมดครับ ความหนาความบางนะครับขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ หากเราชอบ แป้งบางกรอบมากนะครับ ก็ใส่น้ำ แล้วก็ตักแป้งแค่พอดีนะครับ แต่หากเราชอบแป้งหนานะครับ ก็ ลดน้ำลงนะครับ แล้วก็ตักแป้งเพิ่มมากขึ้นนะครับขนมเนยกรอบนะครับ เป็นขนมที่ทำง่ายนะครับ ไม่ได้ใช้ทักษะในการปาดแป้ง มากเท่าไหร่นะครับ เพียงแค่เราปาดแป้งให้เรียบเท่านั้นเองนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของ เวลาในการทำขนมนะครับ จะใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของราคาขนมนั้นจึงมีราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ เรื่องของความอดทนนะครับของคนทำนะครับ เพราะว่าขนมเนยกรอบนั้นอยู่หน้าเตา ร้อนๆนะครับ เป็นเวลานาน คนทำต้องมีความอดทนสูงนะครับ และอีกอย่างจะต้องหาพัดลมนะครับ ช่วยระบายความร้อนนะครับ เมื่อเราปาดขนมได้ทั่วกระทะแล้วนะครับ เป็นแผ่นเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการตัดโดยใช้เกรียงตัดนะครับ ในช่วงที่ขนมนั้นยังอ่อนอยู่นะครับ จะทำให้การตัดขนมนั้นง่ายยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำเนยมาทานะครับ การทาเนยก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ถ้าต้องการความหอมมากนะครับ ก็ใส่เนยมากนะครับ
อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ชัยบาดาล หนึ่งกุมภาหกสามไม่นานถึงชัยบาดาลเรามาพบกัน
เมื่อเราทาเนยได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เราจะทำการบีบนมใส่ลงไปนะครับ การใส่นมนะครับ เราก็จะใส่ให้ทั่วทุกแผ่นของขนมนะครับ หากชอบนมมากนะครับ ก็ใส่มากนะครับ แต่ถ้าใส่นมมากเกินไปนะครับ ขนมก็จะสุกช้านะครับ เนื่องจากว่าเราต้องรอให้นมนั้นสุกและแห้งนะครับ จึงจะทำการแคะขนมออกมาได้นะครับ เมื่อเราเกลี่ยนมไปทั่วทุกแผ่นของขนมแล้วนะครับ เราจะรอจนกว่าขนมจะสุกสีเหลืองนะครับ แล้วก็นมนั้นจะเริ่มเดือดและแห้งลงไปนะครับ เมื่อขนมเริ่มสุกเป็นสีเหลืองเกือบสีน้ำตาลนะครับ เราก็ทำการ แคะขนมออกมานะครับ โดยการใช้เกียงสองอันนะครับ ก็คือเกียงเล็กจะใช้แคะได้ดีกว่าใช้เกียงใหญ่แคะนะครับ เกียงใหญ่เราจะใช้เอาไว้สำหรับการพับนะครับ หรือเราจะมีเกียงสำหรับการแคะขนม อีกสองอันนะครับ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละบุคคลนะครับ
เพื่อนเอ่ย หากคุณคิดถึงบ้านที่คุณเคยจากไป เนิ่นนานแค่ไหนจะใกล้จะไกลมาเลย ให้ความคิดถึงนำพาพวกเราเพื่อนเอ่ย กลับมาได้เลยมาสร้างสัมพันธ์ไมตรี รุ่นไหนก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาว ซี ไอ ซี ผ่านไป
แบบนี้นะครับ ขนมเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็จะเริ่ม แคะออกมาเลยครับ โดยการใช้เกียงเล็กนะครับ แคะแผ่นที่ดูสุกมากที่สุดนะครับ ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่า เตาแบบเตารางนะครับ จะให้ความร้อนไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกแผ่นที่สุกออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ขนมนั้นไหม้นะครับ วิธีการแคะนะครับ แผ่นด้านข้าง ริมสุดนะครับ เราก็จะพับออกนะครับ เพื่อที่จะให้ขนมนั้นมีหน้าตาที่สวยงามนะครับ
ห่างหาย จะสุขสบายจะร้าย
หลังจากที่เราแคะขนมนะครับได้ออกสักแผ่นสองแผ่นนะครับ แล้วเราจะเริ่มแคะง่ายขึ้นนะครับ เราจะสามารถใช้เกียงใหญ่นั้นพับขนมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะแคะขนมออกมาจนหมด กระทะเลยนะครับ แล้วต่อไปนะครับเราก็จะทำการพักขนมไว้นะครับ สักประมาณ ห้า นาทีนะครับ จึงนำใส่ถุงหรือใส่กล่องนะครับ เพื่อให้ขนมนั้นคงความกรอบ แต่ถ้าหากเราปล่อยขนมไว้เป็นเวลานานเกินนะครับ หากขนมถูกความชื้นนะครับ ขนมเนยกรอบนี้ก็จะไม่กรอบนะครับ ก็จะนิ่มไปเลยนะครับ เมื่อเราทำขนมเสร็จกระทะแรกแล้วนะครับ เราจะใช้ผ้าเช็ดกระทะทุกครั้งนะครับ หลังจากที่เราทำขนมเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำการหยอดขนมต่อไปครับ
ชาว ซี ไอ ซี ผ่านไป ยี่สิบสอง ปี มาสิคนดี เรามาพบ
หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ที่ ซี ไอ ซี